สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2 บันทึกว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น ข้อคิดจากพระวจนะ พระเจ้าดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาลนะคะ ประการที่1ค่ะ ในปฐมกาลหรือว่าในจุดเริ่มต้นของกาลเวลาเนี่ยไม่มีสิ่งใดเว้นแต่มีพระเจ้า และเพราะมีพระเจ้าจึงมีสรรพสิ่งนะคะ และในประการที่2ค่ะ ในปฐมกาลเนี่ยพระเจ้าพระบิดา พระบุตร และก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นตรีเอกานุภาพเนี่ยได้ทำงานร่วมกันในการเนรมิตสร้างสรรพสิ่ง ทั้งสิ่งที่ตามองเห็นและสิ่งที่ตาของมนุษย์มองไม่เห็นก็ตามนะคะ และในประการที่3ค่ะ พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง และพระองค์ทรงเฝ้าดูสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้นตลอดเวลานะคะ ให้เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาย้ำเตือนว่าในปฐมกาลไม่มีสิ่งใดเว้นแต่มีพระเจ้า และเพราะมีพระเจ้าจึงมีสรรพสิ่งเกิดขึ้นรวมถึงชีวิตของเราด้วย เราขอบคุณสำหรับการทรงสร้างของพระเจ้า และขอบคุณสำหรับการติดตามเฝ้าดูสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างรวมถึงชีวิตของเราด้วย และเราขอฝากมอบชีวิตของเราให้เคลื่อนไปตามพระทัยของพระองค์เราร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ